ท่านวดที่สี่ ผู้ป่วยนอนตะแคง ผู้นวดนั่งพับเพียบปัดปลายเท้าเข้าด้านใน เท้าของขาล่างวางไว้ที่ตัก นวดปลายนิ้วเท้าจนครบทั้งห้านิ้ว นวดบริเวณฝ่าเท้า ท่อนแขนล่างบริเวณใกล้ศอก กดกลิ้งฝ่าเท้าไปกลับสามเที่ยว เลื่อนชายกางเกงขึ้น นิ้วโป้งคู่รีดเส้นกลางน่องขึ้นถึงข้อพับ แล้วเดินนิ้วโป้งคู่สลับกันลงมา ทำซ้ำทั้งหมดสามรอบ วางปลายเท้าลง เข่าบนชิดก้น กดต้นขาด้านใน มือล่างกดส้นเท้าดันออกไป เพื่อยืดกล้ามเนื้อขาด้านใน กดค้างไว้ สามสิบ วินาที เลื่อนเข่ามากดกึ่งกลางต้นขาด้านใน มือล่างกดที่น่อง กดค้างไว้ สามสิบ วินาที เข่าบนอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ออกแรงกด มือทั้งสองเดินย่ำน่องไปมาสามเที่ยว ต่อมานิ้วโป้งคู่ซ้อนกดข้างเท้าด้านนอกสามจุดไล่ลงมา จุดที่หนึ่งใต้โคนนิ้วก้อย จุดที่สองขอบบนของส้นเท้า จุดที่สามขอบล่างของส้นเท้า นิ้วโป้งคู่ซ้อนกดขาล่างแนวเส้นสองขาหลัง หรือหลังกระดูกแข้งชิ้นเล็กฟิบูล่า กดงัดขึ้นเล็กน้อยแบบบิดมอเตอร์ไซค์ ไล่จากบริเวณเหนือข้อเท้าไปยังข้อพับเข่า นั่งเฉียงตัวหันหน้าไปทางต้นขาของผู้ป่วย ขาในคล่อมขาล่างของผู้ป่วยไว้ นิ้วโป้งคู่ซ้อนกดต้นขาแนวเส้นสองขาหลัง หรือหลังไอทีแบนกดงัดขึ้นเล็กน้อยแบบบิดมอเตอร์ไซค์ไล่จากบริเวณข้อพับเข่าไปยังใต้สะโพก มือทั้งสองทำท่าผีเสื้อกดบริเวณสะโพกสามตำแหน่งขาขึ้น โดยทิ้งน้ำหนักมาทางมือนอกมากกว่า เลื่อนลำตัวมาอยู่ทางด้านหลังของผู้ป่วย เตรียมพร้อมนวดบริเวณหลัง นิ้วโป้งคู่ซ้อนกดบริเวณร่องกระดูกสันหลังหกตำแหน่งขาขึ้น หรือแนวเส้นหนึ่งหลัง จุดที่หนึ่งบริเวณบั้นเอว จุดที่สองแนวใต้ชายโครง จุดที่สามบริเวณตะเข็บเสื้อในผู้หญิง จุดที่สี่บริเวณแนวปลายสะบัก จุดที่ห้าแนวบริเวณกลางสะบัก จุดที่หกแนวบริเวณหัวสะบัก มือทั้งสองขยุ้มบ่าไปมาสามเที่ยว จากนั้นนิ้วโป้งคู่ซ้อนกดบริเวณร่องกระดูกสันหลังหกจุดขาลงในลักษณะแบบเดียวกัน นั่งหันหน้าเฉียงลงเข้าหาผู้ป่วย มือทั้งสองทำท่าผีเสื้อ กดบริเวณสะโพกสามตำแหน่งขาลง โดยทิ้งน้ำหนักมาทางมือนอกมากกว่า นั่งหันหน้าเฉียงขึ้นเข้าหาต้นขาผู้ป่วย กดแบบวางปริง ไล่จากบริเวณต้นขาถึงขาด้านล่าง ในแนวเส้นสามขาด้านนอก หรือแนวตะเข็บกางเกง โดยส้นมือบนกดทับนิ้วโป้งมือล่าง ซึ่งวางไว้แนวขวาง